โห ลูกแม่ได้เกรด 3.33
ไหนคุณขอดูหน่อย
นี่คุณ
โอ้ลูกพ่อเก่งมากเลยอะ
แต่แม่ครับผมยังไม่ดีพอ โห ไม่ดีพออะไรอะลูก แค่นี้ก็เก่งมากแล้วนะ
ใช่ใช่ลูกแค่นี้ก็พ่อภูมิใจมากแล้ว
โห แต่ผมอะอยากเก่งเท่ากับลูกป้าข้างบ้านน่ะ ลูกไม่ต้องไปสนคนอื่น สนแต่ตัวเอง แค่นี้แม่กับพ่อภูมิใจแล้ว <laughs> สวัสดีจ้า สวัสดีครับป้าสมศรีจ้ะได้ว่าได้เกรดแล้วนี่ <laughs> ได้เกรด 3.33 หรอ ใช่จ้ะลูกหนูได้ 3.33 จ้ะและลูกคุณน่ะ โห ลูกฉันน่ะได้เกรด 4.00 น่ะ วันหลังหนูก็ต้องพยายามกว่านี้นะทำให้เก่งเหมือนลูกป้าแล้วกัน มันอยู่ที่หนูด้วยแหละ ต้องหาเพื่อนเนี่ยเก่งๆ ไปอยู่กับเพื่อนโง่ๆอ่ะ เดี๋ยวหนูก็จะโง่เหมือนเพื่อนนะ นี่คุณใครสั่งให้อินนี่เข้าบ้านเราอ่ะโอ๊ยให้เขาเข้ามาเถอะ จะพูดอะไรก็ช่างมันเถอะ แต่ลูกฉันได้ทุนเรียนที่อเมริกาด้วยนะ จ้า แล้วทำไมล่ะจ๊ะ ก็ลูกฉันมันเก่งไง ลูกฉันมันเลิศลูกฉันน่ะ ใครๆเห็นเขาก็บอกว่าดี เขาก็โชว์นิ้วโป้งให้เลย
นี่คุณนาย คุณนายไม่รู้จริง ๆ ใช่ไหม ว่าประวัติลูกคุณนายเป็นยังไง
คุณมีสิทธิ์อะไรมาพูดเช่นนี้
แต่เขาก็รู้กันให้แซ่บนะว่าลูกคุณนายอะแซ่บแค่ไหนตอนที่อยู่ในโรงเรียนน่ะ
คุณจะไปพูดทำไมแบบนั้นน่ะ เสียความรู้สึกคุณนายเขา
คุณยังจะให้เกียรติเขาอีกเหรอ มันดูถูกลูกเราขนาดนี้ และยังแส่เข้าในบ้านเราขนาดนี้ มันไม่มีเกียรติ มันไม่ให้เกียรติเราสักเล็กน้อยเลยนะคุณ
ฉันจะทนไม่ไหวกับอีป้าคนนี้หรือว่าคุณคนนี้แล้วนะ
ลองคุณคิดดิ โรงเรียนที่ลูกๆของเราเรียนอยู่ เป็นโรงเรียนเอกชน และเด็กๆทุกคนก็มีการศึกษาหรือมีสมองกันทุกคน แต่ทำไมลูกคุณคนเดียว ถึงได้ทุนเรียนที่อเมริกาล่ะ ลองคุณคิดสิ
อะก็ลูกฉันมันเก่งนี่
ก็ผมบอกแล้วไง โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนเอกชน เด็กทุกคนต้องเก่ง แต่ทำไมลูกคุณได้ทุนเรียนอเมริกาแค่คนเดียว ผมแค่อยากให้คุณคิดว่าทำไมลูกคุณได้ทุนนี้ ไหนลูกพ่อพอจะรู้อะไรไหมว่าลูกป้าของเขาอะนิสัยยังไง
คือผมก็ไม่รู้อะไรมากหรอกนะครับ แต่ตอนที่ลูกป้าอยู่ที่โรงเรียนน่ะ ลูกป้าชอบอยู่กับผอ.มากเลยนะครับ
นั่นไง คุณฟังสิ ฟังลูกผมบอกสิ ว่าลูกของคุณน่ะสนิทกับผอ
แล้วทำไม แล้วเขาสนิทกับผอ.แล้วไม่ได้หรือยังไง
อยากให้ผมพูดไหม ผมมีผลประโยชน์นะแบบนี้ อย่านะ อย่ามาพูดอีก เดี๋ยวผมจะแฉเรื่องคุณ
คุณจะแฉฉันเรื่องอะไรไม่ทราบ
คุณเก็บปากไว้กินหมากเถอะนะ EP ต่อไปต้องมี
คุณจะแฉฉันอะไรไม่ทราบ คุณนายคะ พอเถิดนะคะ คุณก็เหมือนกันพอเถิดนะคะ บ้านเราสองหลังเนี่ย ไม่เคยทะเลาะกันเลยนะคะ
ผมก็ไม่อยากทะเลาะกับคุณนายเหมือนกันนะ แต่คุณนายอ่ะ พูดมาเยาะเย้ยใส่เราอะหลายๆ ครั้งแล้วนะ ถ้าไม่ใช่เรื่องลูก ก็เรื่องบ้าน ถ้าไม่ใช่เรื่องบ้าน เรื่องเงินทอง มาโอ้อวดให้เรา ยั่วยุเราตลอดเวลา
มันก็เป็นเรื่องธรรมดาสิ ฉันมี ฉันก็อวด แต่ฉันไม่มี ฉันก็ไม่อวด หรือว่าคุณกำลังอิจฉาฉัน <laughs> อิจฉาละสิ อิจฉาก็บอกอิจฉา
ปะโธ่ อย่ามั่นและอย่าฝันนะคุณนาย ผมและครอบครัวของผมไม่มีใครอิจฉาคุณนายหรอกนะจ๊ะ แน่ คุณกำลังเปลี่ยนประเด็นใช่ไหม เมื่อกี้เรากำลังทะเลาะเรื่องลูกของเรา
ใครมาเปลี่ยนประเด็นคะคุณ ยังไงยังไงคุณก็ไม่มีหลักฐาน คุณไม่มีสิทธิ์จะมาใส่ร้ายฉันอย่างนี้หรอกนะคะ
ได้ เดี๋ยวคุณเจอกับผมแน่ แต่นั้นแต่นั้นแต่นั้น
แต่
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ คุณอธิบดีค่ะ
นี่คุณ คุณมาบ้านผมเดี๋ยวนี้
ได้ค่ะ คุณอธิบดีค่ะ
นั่นคุณคุยกับใครไม่ทราบ
พยานและหลักฐานกำลังจะมาใน 15 นาที ถ้าคุณไม่เชื่อ ลองนับถอยหลัง 3 2 1
อุ๊ย คุณเป็นใครคะ
ฉันคือเลขาท่านอธิบดีค่ะ
ใคร ใคร ใครคืออธิบดีไม่ทราบ
ก็นี่ไงคะ ที่อยู่ต่อหน้าคุณไงคะ เขาคือท่านอธิบดีของโรงเรียนของเราค่ะ
เดี๋ยว แต่งตัวกระจอกกระจอกอย่างนี้เนี่ยนะ
คุณอย่ามาพูดแบบนี้นะคะ ระวังลูกคุณจะไม่ได้ทุนเรียนอเมริกานะคะ
คือผมอะรู้ตั้งนานแล้วแหละ ว่าลูกคุณน่ะกับ ผอ. ของเราอะเป็นชู้กัน เพราะเหตุนี้เด็กๆ ที่เก่งทั้งหลายแหล่เนี่ย ก็จะไม่ได้ทุนนี้ แต่ลูกคุณน่ะได้ตลอด แต่คุณไม่ต้องไปยุ่งเรื่องลูกของผม เนื่องจากว่าลูกของผม ผมมีน้ำยาส่งลูกของผมไปเรียนที่เมืองนอกได้ นี่คุณเลขา ลองบอกดิว่าเราติดตามเรื่องนี้มานานแค่ไหนแล้ว
ได้ค่ะท่าน เราจะเปิดหน้าบันทึกหน้า 777 นะคะ หลักฐานมีดังนี้ค่ะ ลูกของคุณผู้หญิงเข้าในโรงเรียนในพุทธศักราช 2577 ค่ะ และได้มีการศึกษาตั้งแต่ ป.1 ถึง ป.6 และถึง ม.1 ถึง ม.6 ค่ะ และลูกคุณนายได้มีชู้กับ ผอ. ตั้งแต่พุทธศักราช 2587 วงเล็บ 8 วงเล็บ 8 และทางโรงเรียนของเราก็ได้เฝ้าดูพฤติกรรมแบบนี้ระยะเวลาประมาณ 7 ปีแล้วค่ะ ลูกของคุณนายเป็นชู้กับ ผอ. 7 ปีแล้วค่ะ รู้ไหมคะอยู่ ป.ไหนครับ 7 ปีอะคะ อยู่ ป.6 นะคะคุณนายคะ แต่ทางโรงเรียนเราไม่อยากให้มันเป็นเรื่องใหญ่ค่ะ ก็เงียบ
แต่คุณนายไม่เงียบ